ตอนนี้นะคะหลายประเทศค่ะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะก็ทำให้การระบาดของโควิดนั้นทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นอย่างที่สหราชอาณาจักรค่ะมีการรายงานนะคะว่าในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อรายวันพุ่งสูงถึง แปดหมื่นแปดพัน คนนี่เป็นตัวเลขรายวันที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิดในประเทศค่ะโดยสหราชอาณาจักรมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดรายวันถือว่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็สร้างความวิตกกังวลไปทั่วประเทศทางสำนักงานความมั่นคงทางสาธารณสุขของสหราชอาณาจักรระบุว่าเมื่อวันพฤหัสบดีพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ แปดหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คนส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อสะสมในสหราชอาณาจักรอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คน และนอกจากนี้ค่ะยังพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนอีกทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คนถือว่าเพิ่มมากที่สุดรายวันนับตั้งแต่พบสายพันธุ์ดังกล่าวทำให้ตัวเลขสะสมของผู้ป่วยติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด คนแล้ว ขณะเดียวกันทางหัวหน้าที่ปรึกษาการแพทย์ของสำนักงานความมั่นคงทางสุขภาพสหราชอาณาจักรซูซานฮอปกินส์ค่ะเปิดเผยว่า ทุกคนที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเชื่อว่าน่าจะแพร่เชื้อต่อไปยังผู้อื่นเฉลี่ยอยู่ที่ สามถึงห้า คน ส่วนทางคริสวิตตี้ค่ะซึ่งเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายการแพทย์สหราชอาณาจักรเตือนว่า ในระหว่างที่อาการของสายพันธุ์โอมิครอนไม่รุนแรง
Our N H S
แต่มีการแพร่เชื้อได้ง่ายขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ
days notice, forty-eight hours notice,
และการรับผู้ป่วยโควิด ของโรงพยาบาลหลายแห่ง
has so accelerated the process
อาจจะไปถึงจุดที่ไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้แล้วในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็มีการแจ้งเตือนประชาชนไม่ให้รวมกลุ่มกับคนที่ไม่รู้จัก
that we began
ส่วนท่าทีของนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันเปิดเผยนะคะว่าจะมีการเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนแห่งใหม่แล้วก็เรียกร้องให้ประชาชนเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นและรัฐบาลจะไม่ดำเนินมาตรการล็อกดาวน์แต่หากว่าประชาชนต้องการเข้าร่วมกิจกรรมในที่สาธารณะจะต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนเพื่อความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น โดยประชาชนกว่าร้อยละ แปดสิบเก้า ของผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้ว ประชาชนกว่าร้อยละ แปดสิบเอ็ด ได้รับวัคซีน สอง เข็ม ส่วนประชาชนมากกว่าร้อยละ สี่สิบสี่ ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วค่ะ ส่วนที่สหรัฐอเมริกานะคะประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐเปิดเผยว่า โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนกำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆที่เคยระบาดในสหรัฐและจะทำให้จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นพร้อมเตือนคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนต้านโควิดว่าในฤดูหนาวนี้การล้มป่วยจะหนักและความตายกำลังรอคนที่ไม่เข้ารับการฉีดวัคซีนอยู่ ส่วนสถานการณ์โอมิครอนล่าสุดในสหรัฐ ทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือว่า ซี ดี ซี รายงานในวันที่ สิบห้า ธันวาคม พบผู้ป่วยติดเชื้อโอมิครอนแล้วอย่างน้อย สามสิบหก รัฐ หรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาของ ซี ดี ซี ลงมติอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ตัดสินว่า ชาวอเมริกันควรฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์และโมเดอร์นาแทนที่จะฉีดวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนื่องจากวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันที่ร้ายแรงได้ แม้ว่าจะเกิดได้ยากก็ตาม ซึ่งข้อมูลใหม่ล่าสุดหลังจากที่สหรัฐฉีดวัคซีนต้านโควิดให้กับชาวอเมริกันมานานกว่าหนึ่งปีแล้วยังพบได้ว่าวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันยังคงทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตัน และไม่ได้เกิดเฉพาะกับหญิงสาวที่มีอายุน้อยอย่างที่คิดกันในช่วงแรกๆคำตัดสินของคณะที่ปรึกษา ซี ดี ซี มีขึ้นหลังจากมีผู้เสียชีวิต เก้า คนในสหรัฐ เนื่องจากได้รับวัคซีนต้านโควิดของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันด้วยอาการลิ่มเลือดอุดตัน โดยทางคณะที่ปรึกษา ซี ดี ซี ยังระบุได้ว่าวัคซีนของไฟเซอร์และโมเดอร์นานั้นไม่มีอันตรายดังกล่าว และดูเหมือนว่าจะมีประสิทธิผลมากกว่าอีกด้วย ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะ ถูกมองว่าค่อนข้างผิดปกติ โดยตลอดเวลาที่ผ่านมา
Over half were between the ages of eighteen and thirty-nine,
ตั้งแต่เริ่มใช้ วัคซีนต้านโควิดในสหรัฐ
and about one-third reported international travel before they were diagnosed.
มาประมาณกว่าหนึ่งปี สหรัฐก็มีการใช้วัคซีนต้านโควิดทั้ง สาม ชนิด ดังกล่าว
Nearly eighty percent, or thirty-four individuals, were fully vaccinated,
ฉีดให้กับประชาชนแบบเท่า เทียม ไม่มีการแบ่งแยก ว่า ควรจะใช้วัคซีนตัวใดมากกว่ากัน
and about a
จึงมีการตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเพราะเหตุใดการที่ออกมาพูดถึงเรื่องของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจึงเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ